ขบวนการขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเกือบหลุดเข้าไทยได้อยู่แล้วแต่ดันมาเกิดอุบัติเหตุเสียก่อน ช่วงตีสามของวันนี้กู้ภัยจอมจันทร์เชียงรายได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุรถกระบะบรรทุกแรงงานชาวเมียนมาเสียหลักพลิกคว่ำบริเวณถนนสายเด่นห้าดงมะดะ ก่อนถึงทางเข้าน้ำตกขุนกรพื้นที่หมู่แปดบ้านใหม่ตำบลแม่กรอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากจึงนำกำลังอาสาพร้อมอุปกรณ์ลงพื้นที่ช่วยเหลือพร้อมกับมูลนิธิสยามเชียงราย กู้ชีพองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.แม่กรรุดไปที่เกิดเหตุที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้ารีโวสีเทาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน สภาพพังเสียหายรอบคัน พลิกตะแคงข้างอยู่ในร่องข้างทาง จากการตรวจสอบมีผู้ได้รับบาดเจ็บ คนขับชาวเมียนมาขนแรงงานชาวเมียนมาเต็มคันรถโดยมุ่งหน้าไปทางจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อถึงจุดเกิดเหตุได้เสียหลักตกข้างทางและพลิกคว่ำล้อชี้ฟ้า อาสากู้ภัยหลังรับแจ้งจึง นำรถตรวจสอบพบว่าผู้ขับขี่และผู้โดยสารในรถทั้งหมดเป็นชาวเมียนมารวมเก้าคน มีผู้ได้รับบาดเจ็บแปดรายและเสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งรายในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ยังไม่มีข้อมูลของผู้ขับขี่และผู้โดยสารทั้งหมด กู้ภัยจึงได้ช่วยเหลือนำส่งผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ ในกรณีนี้เป็นที่น่าสังเกตว่ารถทั้งหมดผู้โดยสารมาไม่มีการติดแผ่นป้ายทะเบียน และผู้โดยสารเป็นชาวเมียนมาอาจมีความเป็นไปได้ว่าเป็นการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเข้าสู่พื้นที่ชั้นในซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไปตรวจสอบพยานหลักฐานและสอบปากคำผู้โดยสารทั้งหมดเพื่อความชัดเจนและดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป อีกเหตุการณ์ที่ชาวเมียนมาซิ่งตีนผี จนประสบอุบัติเหตุทางถนนเมื่อสามสาวชาวเมียนมาซิ่งมอเตอร์ไซค์ย้อนศรประสานงารถกระบะเต็มแรงดับสองสาหัสหนึ่งเกิดอุบัติเหตุสลด รถกระบะชนประสานงากับรถจักรยานยนต์บริเวณทางเข้าโรงงานไก่ไทยฟู้ดอำเภอท่ามะกา ส่งผลให้หญิงชาวเมียนมาสองรายเสียชีวิตคาที่และอีกหนึ่งรายบาดเจ็บสาหัสคนขับกระบะให้การว่ารถจักรยานยนต์ของชาวพม่าขับรถสวนเลนเข้ามา เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรท่าเรือได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุบริเวณทางเข้าโรงงานไก่ไทยฟู้ดซึ่งตั้งอยู่ในหมู่ที่สี่ตำบล ปุโลกสี่หมื่นอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี มีรถกระบะชนกับรถจักรยานยนต์และมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุหลายราย ที่เกิดเหตุพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นหญิงสาวชาวเมียนมาจำนวนสองรายอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี นอนเสียชีวิตอยู่บริเวณริมถนนในสภาพที่ร่างกายบิดเบี้ยวแขนขาหัก นอกจากนี้ยังพบผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งรายเป็นหญิงชาวเมียนมาในวัยใกล้เคียงกัน ที่มูลนิธิ ขุนรัตนวุฒิได้เร่งให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่ผู้บาดเจ็บก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาอย่างเร่งด่วน จากการตรวจสอบบริเวณโดยรอบพบรถจักรยานยนต์จอดล้มอยู่ริมถนนในสภาพพังเสียหายยับเยิน ใกล้กันนั้นพบรถกระบะยี่ห้อฟอร์ดสีดำซึ่งเป็นรถคู่กรณีจอดอยู่ริมถนนโดยส่วนด้านหน้ารถได้รับความเสียหายจากแรงกระแทกอย่างแรง จากการสอบถามคนขับรถกระบะดังกล่าวให้การว่า ในขณะที่ตนกำลังขับรถเพื่อเดินทางไปยังไร่อ้อยได้มีรถจักรยานยนต์ซ้อนสามขับข้ามมาจากถนนอีกฝั่งแล้วย้อนศรมาทางที่ตนกำลังดำเนินการอยู่ มองไม่เห็นเพราะมีรถอีกคันจอดรอเพื่อจะยูเทิร์น บังอยู่ทำให้ชนกับรถจักรยานยนต์ของชาวเมียนมาเข้าอย่างจัง
มามาตรง
พี่มาตรงใช่ไหม
เขาย้อนมา
มอไซค์ตรงย้อนมาเนี่ย
ย้อนมา
เราแล้วเขาย้อนแบบไม่ไม่ไม่ได้ย้อนมาจากทางนี้ใช่ไหม
ไม่เขาเอ่อผมไม่เห็นว่าเขานั้นมาผมเห็นแต่ตอนที่มันพ้นหน้ารถรถมาแล้ว
อ๋อแล้วก็ตูมเลย
ตรงเลยก็เบรกแล้วเนี่ยไม่
ตูมเลย โอ้รอยลากเบรกใช่ไหม
ไม่ไม่เหยียบเบรกแล้วไล่มานี้แต่เขาก็ยังไล่ตามมา
อ๋อ
เขาไม่ยอมหยุด
อ่าอ่าอ่า